สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ พบพ้อพี่น้องอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะรอบดึกวันนี้รอบที่เท่าไหร่รอบที่สามรอบที่สี่เนาะพี่น้องเนาะพอดีมาดามหน่อยไปข้างนอกมาไปเป็นแขกรับเชิญงานกินเลี้ยงมาค่ะพี่น้องแล้วก็เพิ่งเข้ามาเวลานี้สองทุ่มของประเทศสวีเดนประเทศไทยก็คงจะประมาณตีหนึ่งแล้วนะคะพี่น้องค่ะก็ไม่เป็นไรเนาะก็มาทีหลังฟังทีหลังก็แล้วกันนะคะอาจจะลงบ่อยหน่อยอย่างที่ว่าถ้ามีเวลาก็อย่าพยายามที่ลงเพราะว่ามีหลายเรื่องราวที่ หลายเรื่องราวที่อยากจะเล่าอยากจะพูดนะคะพี่น้องเจ้าขานะคะอย่างที่มาดามหน่อยขึ้นหัวข้อคาใจสิไปต่อหรือสิพอส่ำนี่นั่นแหละค่ะพี่น้องขา แล้วก็ใส่วงเล็บคำว่า ยิ่งห้ามยิ่งยุอย่างนั้นก็แล้วกันนะคะพี่น้องขาเพราะว่าเมื่อก่อนที่จะออกไปข้างนอกก็มีการพูดคุยแล้วก็มีการขึ้นเวทีแล้วล่ะในคลิปนั้นนะคะพี่น้องขาก็ยังไม่ได้สะใจอะไรอย่างไรแล้วก็จะมีคนคอมเมนต์เพิ่มเติมอีกอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะพี่น้องขาแต่ได้อ่านเจอแล้วก็เอามาพอหอมปากหอมคอกันแล้วกันในกรณีพูดถึงเหสีกับนานี่แหละค่ะพี่น้องในกรณียูทูบเบอร์สองสองสาวที่มีเรื่องมีราวกับเจ้าของถิ่นว่างั้นเถอะเจ้าของถิ่นก็คือเหสีนั่นแหละค่ะจากนั้นก็คือมาดามหน่อยก็เลยพูดแล้วเขาก็บอกว่ามีคอมเมนต์บอกว่าพอเถอะหยุดเถอะอย่าสิบอกมากเกินไปประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะแต่ความหมายเราก็ไม่รู้คำว่าพอเถอะหยุดเถอะเนี่ยอพอในกรณีไหนหยุดเถอะกรณีไหนอะนะคะพี่น้องคะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันมันเป็นอาชีพอย่างนี้แล้วกันนะคะพอใจฟังก็เข้ามาฟังก็ขอบคุณขอบคุณแต่ถ้าคุณเข้ามาแล้วถ้าบอกว่าหยุดเถอะพอเถอะอะไรพวกนั้นนะคุณก็ไม่มีสิทธิ์ห้ามหม่อมแม่หรอกนะคะหม่อมสันหรอกนะคะอีสันเนี่ยเป็นตัวแม่ในการตอบคำถามตอบคอมเมนต์แล้วก็เป็นการที่มีอะไรที่บอกพ่อหลมปากได้ก็บอกใช้สติสัมปชัญญะในการที่พูดอยู่นะคะอันนี้ก็ถือว่าชัดเจนอ่ะคาใจค่ะพี่น้องค่ะเอาเป็นคลิปวันนี้เอาสักแปดนาทีก่อนก็แล้วกันนะคะคาใจสิไปต่อหรือสิพอส่ำนี่นั่นแหละค่ะเพราะว่าอะไรคะพี่น้องคะในส่วนที่หม่อมแม่เองเอางี้แล้วกันนะคะเพราะว่าพูดคำว่ามาดามมาดามก็มีคนขั้นแขวมีคนอันมันใส่เอาเป็นว่าเอาให้มันถูกใจพวกมึงซะนั่นนะคะพี่น้องพวกที่มันแอนตี้แอนตี้น่ะนะคะพวกติงติงอะไรอย่างไรเท่าไหร่ คนที่มันไม่มีใจรั้งให้ตายก็ไม่อยู่ก็ยังเข้าใจอยู่นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรมันเป็นงานถนัดหม่อมแม่ในการโต้ตอบอย่างนี้แล้วการตอบคอมเมนต์อันไหนที่เห็นแล้วอ่านด้วยตาที่ถูกใจถูกตับถูกไตหม่อมแม่หม่อมแม่ก็ขึ้นเอามาตอบบนเวทีหน้าเวทีนี่แหละนะคะฉะนั้นก็คือโอเคก็ไม่ว่ากันมันคาใจอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องขาอย่างเหสีอย่างนี้แล้วกันกลับมาในส่วนของที่มาดามหน่อยทำคลิปหลายคลิปที่ผ่านมาถ้าเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่ามันก็เป็นกระแสอยู่คุณอยู่ในกระแสหรือเปล่าล่ะนะคะไอคนที่บอกว่าหยุดเถอะเศร้าเถอะอะไรอย่างไรมาทำคอนทงคอนเทนต์ไปพูดเรื่องอื่นอะไรอย่างไรมันก็เอาเอาคำว่ายิ่งห้ามยิ่งยุก็คือหม่อมแม่นี่แหละค่ะยิ่งห้ามหม่อมแม่ก็ยิ่งยุนะคะเพราะว่าการที่มานั่งบอกแบะกับพี่น้องประชาชนคนที่เขาให้ด้วยใจคนที่เขารับฟังด้วยใจ หรือคนที่ผ่านมาผ่านไปเนี่ยนะคะพี่น้องขายิ่งห้ามก็ยิ่งยุอย่างนั้นนะละกันนะคะไม่มีใครห้ามหมอแม่ได้หรอกอ่าคุณฟังได้คุณก็ฟังคุณฟังไม่ได้คุณก็ไม่ต้องเข้ามาให้มันเสียกระโบกหูกระโบกตานะจ๊ะนะจ๊ะก็ถือว่าโอเคอยู่มันคาใจค่ะพี่น้องในส่วนของอ่าเหสีกับคนชื่อนาเอาอย่างนี้ละกันเพราะว่า มีข่าวคราวกันที่เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็มีการเหมือนกับว่าเพราะว่าเราไปฟังของ ช่องเคซี่อยู่ว่ามีการหลังไมค์กันแล้วตั้งแต่ที่เอาหนมครงหนมเครกไปฝากกันอยู่ที่โคกหนองนาใหม่นั่นแหละบอกว่าไม่ให้ คนไม่ให้ซาลีน่านี่แหละเอาอย่างนั้นด้วยกันพี่น้องเนาะไม่ไม่ให้ซาลีน่าไปที่โคกนั้นอะไรอย่างไรพอไปแล้วก็มีการออกมา สมพรเองออกมามีการทำคลิปเสสีนี่แหละออกมามีการทำคลิปบอกว่ากับการที่เป็นแบบนี้ ไปเหมือนกับว่าสร้างเรื่องสร้างราวไปแล้วทำให้เกิดปัญหาอะไรอย่างไรซึ่งมาดามหน่อยก็มีการพูดอธิบายเสริมในส่วนที่บอกว่าเอ๊ะดูดู นามาเป็นปีๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่เห็นเขาไปสร้างความเดือดร้อนอะไรอย่างไรแต่มีช่วงแรกๆที่เขาเข้าไปเพื่อนก็สวยบาดตาบาดใจอาจจะทำให้เจ้าภาพเอง พระบิดาเราเองหวั่นไหวมาดามหน่อยก็อธิบายแบบนั้นนะคะแล้วก็มันก็มีข่าวคราวมาว่ากงว่ากิ๊กว่าเธอปันใจอะไรอย่างไรอันนั้นก็คือเป็นข่าวเราก็ไม่ได้ไปฟันธงว่าถูกต้องหรือไม่หรือเป็นจริงหรือเปล่าขณะเดียวกันมันก็จะมีคนบอกว่าโอเคพอเราเอามาพูดแล้วมันอยู่ในกระแสหรือเปล่าล่ะก็อยากถามอีกขั้นปากค่ะพี่น้องขามันอยู่ในกระแสบ่ล่ะเขาก็เอามาบอกมาพูดเพราะว่าเป็นคนที่อยู่ในโซเชียลมีเดียเขาก็มาพูดมาวิพากษ์วิจารณ์ทั้งนั้นแหละแต่หมอแม่ก็คงจะเอามาพูดสองสามรอบแล้วก็มีคนขั้นแขวมันใส่บอกว่าพอเถอะพอเถอะนั่นแหละค่ะไม่รู้พออีกอย่างของเราเนี่ยนะคะ เอฟ ซี มีการ เขียนมาข้างล่างก็ไม่เป็นไรก็ขอบคุณขอบคุณที่เขียนมาคำว่าพอเถอะนี่ถ้าหมายถึงหม่อมแม่พอเนี่ยก็ยิ่งห้ามยิ่งยุนั่นแหละค่ะนะคะมันก็ยังคาใจเพราะว่ากับการที่หลังจากที่เกิดเหตุเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาก็ว่าเหสีต้องการที่จะกีดกันนั่นแหละความหมายเป็นว่าคาใจก่อนหน้านั้นอาจจะมีการว่าเธอปันใจแล้วสาวสวยจะทำให้ครอบครัวมีปัญหาแตกหักแตกแยกอะไรอย่างไรเราก็วิพากษ์วิจารณ์กันเป็นปกตินะคะพี่น้องขาก็ไม่ได้บอกว่าไปด่าใครเข้าข้างฝ่ายใครแต่ความเห็นของเราก็คือถ้าจะพูดถึงว่านาเขาเข้าไปแล้วทำอันตรายนู่นนี่มันก็ไม่มีอย่างอื่นหรอกเขามีแต่ให้ด้วยซ้ำก็มีแต่เสียเงินจกกระเป๋าเจ้าของซื้อนู่นซื้อนี่ให้พี่ให้น้องให้แม้กระทั่งตัวเหสีเองซื้อข้าวซื้อของช่วยขายขายเสื้อผ้าตอนนั้นมันก็เป็นเรื่องราวที่เราติดตามแล้วเราเห็นกับตาอยู่ในสื่อสาธารณะเราก็เห็นซึ่งเราก็มองว่าเอ๊ะเขาก็เป็นการนอบน้อมพูดจาดีอะไรอย่างไรคงจะไม่มีปัญหามันก็แค่คงจะคาใจในส่วนที่เป็นกิ๊กกับผัวข่อยบอผัวข่อยเด้อผัวข่อยเด้อประมาณนั้นหรือเปล่าเราไม่รู้จากนั้นก็คือทำให้เหสีเนี่ยมีการหึงหวงแล้วก็เหมือนกับว่าพอเขาไปอยู่ตรงนั้นก็เอาประเด็นนู้นประเด็นเช่นประเด็นแอบลำซ้อมลำนี่ซ้อมรำนี่แหละค่ะมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาแล้วสุดท้ายก็คือการรำของเขาไม่ใช่ว่ารำของปู่ปริจิตรเขาไม่ได้ไปทำนอกรอบเพียงแต่ว่าเขาไปคลุกคลีกับชาวบ้านในส่วนที่เขาต้องการที่จะชาวบ้านรำเป็นประเพณีของชาวบ้านประประจำประมาณว่าวันวันพระนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมันก็คือเป็นสิ่งที่ บางคนอาจจะเข้าใจผิดหรือไม่ก็เหสีเองอาจจะเข้าใจผิดแต่หมอแม่นี่อธิบายว่าคงจะไม่มีการเข้าใจผิดเพียงแต่ว่ารอเวลาอยู่แล้วพอจวบเหมาะกับก่อนหน้านั้นมีปัญหาว่าเธอปันใจนี่แหละมันก็เลยทำให้ว่าโอเคกินแหนงแข็งใจกันแล้วก็มีสิ่งที่ไม่ดีคิดต่อกันต่อเขานั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นว่า list รายการมานี่เพราะว่าตอนนี้ฉันเป็นคนจัดการเองเหสีบอกเป็นคนจัดการเองในส่วนที่ยูทูบเบอร์ช่องไหนช่องไหนควรที่จะตามไปคนที่จะไปถ่ายทำชีวิตสันมาดามหน่อยก็ว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องค่ะมันก็ถือว่าไม่ผิดหรอกเพราะว่าเราเป็นกลางๆเราคนที่ผู้ดูผู้ชมอยู่เห็นอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วหม่อมแม่นี่ก็สงสารสงสารนาแล้วกันเพราะว่าหลังจากนั้นเขาก็ออกมาทำคลิปแล้วเขาก็มีการเผยคลิปของน้องอีกคนนึงแล้วก็หน้าเศร้าๆอะไรอย่างไรเราก็สงสารเขาไปกีดกันเขาทำไมเราก็พยายามที่จะพูดตรงนั้นอยู่ถ้าจะพูดตามจริงเพราะเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่ว่าอาจจะมีการปัญหาว่าโอ้พระเอกของเราเจอสาวสวยแล้วก็เธอปันใจก็แค่นั้นเองแต่ถ้าพูดถึงว่าเขาผิดไหมก็ไม่ได้ผิดหรอกมาดามหน่อยก็เลยคาใจว่าเอ๊ะต่อไปจะเป็นอย่างไรในเมื่อมีปัญหากันแบบนี้แล้วอ่าแล้วก็นาเองเขาก็มุ่งมั่นแม้กระทั่งอยู่กกอกเนี่ยเขาก็ซื้อคอนเทนเนอร์เป็นแสนๆไปลงตรงนั้นเพื่อที่จะถ่ายทำซึ่งการยอดวงยอดวิวอะไรเขาก็ไม่ได้มีมากมายหรอกเพียงแต่ว่าหนึ่งละเขาอาจจะชอบด้วยใจเขาจะชอบติดตามชอบนู่นชอบนี่อะไรหรือเปล่าบางกระแสก็บอกว่าในเมื่ออ่าหลงรักหรือไม่มีหรือก็มีความอ่า มีความที่ ฝังใจรักฝังใจหรือก็มีความรู้สึกดีต่อ มิสเตอร์ทรายพลของเราก็คงจะเป็นประมาณนั้นหรือเปล่าเราไม่รู้อันนี้คือเราไม่รู้นะคะพี่น้องค่ะแต่คนอื่นเขาก็พูดมาสังคมก็พูดอีกฝ่ายเขาก็พูดแต่ขณะเดียวกันเขาก็ลงทุนลงแรงถึงขั้นที่จะเอา คอนเทนเนอร์ไปตั้งเป็นแสนสองแสนแล้วก็พอย้ายไปโคกหนองนาที่ใหม่ตรงนี้ก็พยายามที่จะไปอยู่บริเวณใกล้ๆก็ไม่ได้อยู่ในโคกหนองนานะอยู่ที่อื่นเพื่อที่จะหาสถานที่แล้วก็ย้ายนั่นไปหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะพี่น้องคะแต่มันก็มีเรื่องมีราวมาก่อนแบบนี้โดยเหสีเองก็เป็นว่าไม่รับผิดชอบไม่นู่นไม่นี่ก็ทำไปอะไรอย่างไรแต่ถ้าไปกีดกันแบบนั้นในเมื่อเขาไปตรงนั้นเขาก็ต้องไปใกล้ชิดไปถ่ายทอดชีวิตที่เกิดอะไรขึ้นบ้างนั่นแหละแต่ถ้าสั่งห้ามบอกว่าไม่รับไม่นู่นไม่นี่หรือแม้กระทั่งมีข่าวออกมาสั่งห้ามยูทูบเบอร์ที่อยู่แถวนั้นที่มีรายชื่ออยู่ต่างๆไม่ต้องให้ไปคลุกคลีกับเขาถ้าใครไปคลุกคลีกับเขาถ้าไปยินดียินร้ายกับนาก็จะทำให้คนที่อยู่ตรงนั้นยูทูบเบอร์ที่อยู่ตรงนั้นทำมาหากินยากลำบากอันนี้ก็คือขัดใจเหสีนั่นคือเราวิพากษ์วิจารณ์นะคะพี่น้องขานั่นคือสิ่งที่มาดามหน่อยมองคราวนี้ที่บอกว่าคาใจเพราะอะไรเพราะว่าถ้ามันเป็นเหตุการณ์แบบนี้แล้ว ในส่วนตัวลึกๆนี่ก็เห็นใจนะเห็นใจ ซานีน่านี่นะเพราะว่าเขาตั้งใจเขานู่นเขานี่อะไรยังไงแล้วนะคะพี่น้องคะแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาจะอยู่ยังไงเขาจะไปอย่างไร ไม่ต้องมามองหรอกว่าโอ๊ยเขามีที่ไปเยอะแยะอะไรยังไงก็คนมันมุ่งมั่นที่จะไปอยู่ที่โคกหนองนาใหม่นั่นน่ะคงอ่าก็คือไม่ได้บอกว่าไปอยู่ในพื้นที่ของอ่าพระเอกนางเอกเราแต่เขาจะไปเช่าพื้นที่นู่นนี่นั่นหรือเขามีเงินเขาจะซื้อที่ซื้อที่จากงานสองงานเพื่อที่ไปปลูกบ้านปลูกช่องเพื่อที่จะมาทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรเพราะมันเป็นแหล่งที่ถ้าไปอยู่ที่ไหนก็เราก็ต้องยอมรับตรงนั้นว่าถ้ามิสเตอร์ชัยพลหรือพญานาคย้ายไปที่ไหนอะไรยังไงผู้คนติดตามมันก็มีอยู่แล้วซึ่งช่องทางการทำมาหากินเขาก็ต้องอาศัยตรงนี้อยู่แล้วอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องขาฉะนั้นก็คือเขาเกาะติดสถานการณ์มาเป็นปีแล้วมันก็ไม่ควรที่จะกีดกันนี่คือเรามองเป็นกลางๆก็ไม่ควรที่จะกีดกันถ้าจะบอกว่าแม่นั่นแล้วมึงบ่เจอเจอก็ประมาณว่าเธอปันใจก็คงจะมีเครื่องเดียวนั่นแหละถ้าจะบอกว่านาทำนู่นทำนี่ทำเดือดร้อนมาดามหน่อยก็ไม่เห็นว่าเขาทำเดือดร้อนเขามีแต่ให้ด้วยซ้ำเขามีแต่เสียเงินส่วนตัวเขาด้วยซ้ำถ้าจะพูดตามจริงนั่นคือสิ่งที่เราแชร์ไอเดียไปนะคะแต่ตอนนี้ก็สรุปง่ายๆว่าคาใจว่าต่อไปเขาสิไปต่อหรือเขาสิพ่อทำนี่หมายถึงซาลีน่านี่แหละว่าจะไปต่อหรือสิพ่อซัมนี่นั่นแหละค่ะพี่น้องคะบางทีเราก็น่าเห็นใจน่าสงสารเขาอยู่นะเพราะเขามุ่งมั่นที่จะไปนู่นนี่นั่นอะไรอยู่แล้วดีกรีเขาก็ไม่ธรรมดาแต่ถ้ามุ่งมั่นว่าจะไปอยู่ตรงนั้นแต่โดนเบรกกระทันหันโดนตัดโดนทุกเส้นทางเพื่อที่จะไม่ให้ไปบริเวณนั้นถ้าจะพูดตามจริงแล้วเขาจะอยู่อย่างนั้นนี่คือสิ่งที่คาใจของหม่อมแม่นี่แหละค่ะพี่น้องคะนี่คือมาอยากอยากมาเล่าสู่ฟังว่าผู้ที่ติดตามข่าวคราวอยู่แล้วก็ถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วน้องเขาจะอยู่ยังไงเขาจะไปยังไงนั่นแหละค่ะพี่น้องคะน้องหนูนานี่นะก็ยังถือว่าเป็นห่วงก็ยังคาใจอยู่จะเป็นยังไงแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามข่าวคราวแต่มาดามหน่อยก็ฝากไปถึงเหสีเหสีก็ไม่ได้ผิดหรอกค่ะพี่น้องคะเขาก็ป้องกันนู่นนี่นั่นแต่เราก็เอาน้ำหนักส่วนที่ดีมันมากกว่าเสียอยู่แล้วฉะนั้นก็คือในส่วนที่ตัวเองคาใจว่าโอเคผัวปันใจอะไรอย่างไรตบมือข้างเดียวมันไม่ดังฉะนั้นก็คืออย่าไปอนุเขาอย่าไปกีดกันเขาเลยถ้าจะพูดตามจริงอนาคตคือสามีตัวเองก็ไม่รู้ว่าคดงคดีมันจะไปอะไรอย่างไรเราก็รอดูตรงนั้นด้วยฉะนั้นก็คือเขาไปนี่ก็ให้โอกาสเขาเถอะเขาก็ไม่ได้ร้ายไม่แรงอะไรแล้วก็ถ้าจะพูด ตามกริยามารยาทจริงๆนาเองเขาก็เป็นคนที่มีมารยาทอยู่เขาคงจะอ่อนน้อมถ่อมตนแบบนี้ตั้งแต่ที่เราเห็นตั้งแต่แรกยันปัจจุบันเขาอดทนอะไรยังไงเขาก็รู้อยู่เพียงแต่ว่ามีนิดนึงก็คือพระเอกของเราอาจจะไปตาสมตาหวานใส่เขาแค่นั้นเองมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวทำให้เหสีหึงนั่นแหละค่ะพี่น้องขาแต่มาดามหน่อยก็อยากฝากแค่บอกว่าเหสีถ้าสมมุติว่าตัวเองเป็นคนที่ ใจใจกว้างนิดนึงอย่างนี้แล้วกันนะเหสีก็คือใจกว้างนิดนึงรับเขาเข้ามาแล้วคุณก็จะเป็นคนที่มี power แล้วก็พี่น้องประชาชนจะให้ใจคุณมากกว่านั้นอีกเขาเข้าไปเขาไม่ได้อะไรมากมายถ้าคุณจะตกลงเรื่องอะไรคุณก็ตกลงไปเลยว่าไม่เอาแบบนี้นะฉันไม่ชอบแบบนี้นะถ้าคุณตามตามข้อตกลงอะไรยังไงแล้วโอเคก็เข้ามาก็เข้ามาถ่ายมาทำเข้ามาปกติเหมือนเป็นยูทูบเบอร์ที่สีกอเหมือนกันตัดปัญหาเรื่องหึงหวงออกไป พยายามเข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตามประมาณนั้นมาดามหน่อยคิดว่าคงจะโอเคตามนี้อยู่นะก็ฝากถึงเฮียซีแล้วกันนี่แหละค่ะพี่น้องคะก็คือยังคาใจอยู่ก็ติดตามดูก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจแล้วกันว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเขาจะไปต่อหรือสิพ่อซัมนีก็รอดูนะคะพี่น้องคะยังไงก็ให้กำลังใจสู้ๆนะคะเพราะว่าคนมันมุ่งมั่นแล้วก็ให้โอกาสเขาเถอะหมอแม่คิดอย่างนั้นขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจนะจ๊ะสวัสดีค่ะ